สวัสดีค่ะ เจ เค โน แนะนำบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ อยู่ใกล้ตลาดเจริญเจริญ สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ renovate ไว้สวยงาม พร้อมเข้าอยู่อาศัยกันได้เลยนะคะทุกท่าน ขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ มีของแถมให้เพียบค่ะ แบบหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าไปอยู่อาศัยกันได้เลยนะคะ สภาพแวดล้อมดีค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนพื้นที่กว้างบรรยากาศดีนะคะ ตัวบ้านนะคะมีพื้นที่ใช้สอยภายใน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันค่ะ พื้นที่ขนาด ห้าสิบสอง ตารางวานะคะ อยู่ในหมู่บ้านสิรินโฮม สาม สันกำแพง อยู่ใกล้ตลาดเจริญเจริญ อยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้โรงเรียนมงฟอร์ต อยู่ใกล้โตโยต้าอินทนนท์นะคะ อยู่ใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ มีของแถมให้ด้วยค่ะ ชุดโซฟารับแขกนะคะ มีแอร์ให้สองเครื่อง ระบบไฟสามโทนสีค่ะ ชุดเครื่องนอนให้แบบครบจบครบทั้งหมดเลยนะคะทุกท่าน มีทั้งเตียง ฟูกนอน โต๊ะเครื่องแป้ง และตู้เสื้อผ้านะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมนะคะ ติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับในกรณีนัดดูบ้านนะคะ นัดหมายล่วงหน้า หนึ่ง วันค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ทางด้าน เจ เค โน เพียงแนะนำให้ท่านได้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ